โอ้ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่สองสองพันแปดครับพี่
ขายยังไงฮะ สองพันแปดเฮ้ยวัตถุดิบหลักของผมในวันนี้คือนี่นะครับผม กุ้งมังกรยักษ์ครับนี่สดๆเลยฮะเนื้อใสๆนะครับดู ตัวใหญ่มากอ่ะวันนี้ว่าวันนี้มาหาวัตถุดิบมาทำสุกี้สุกี้ผัดแห้งครับผม มาครับอย่างแรกเลยเนี่ยผมจะเอากุ้งมังกรนะครับมาแล่ก่อนครับโดยผมจะใช้กรรไกรนะครับตัดลงไปที่เปลือกด้านหลังยาวลงมาถึงหางเลยนะครับแล้วก็แหกเปลือกควักเนื้อออกมาแบบนี้ครับผมโอ้ยเนื้อแน่นน่ากินมากครับโคตรฉ่ำอ่ะจากนั้นเนี่ยก็ตั้งกระทะเทน้ำมันเปิดไฟกลางพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยก็ค่อยๆวางกุ้งมังกรลงไปทอดโดยในระหว่างนี้ก็ค่อยๆตักน้ำมันขึ้นมาราดบนตัวกุ้งมังกรเพื่อให้สะดุ้งน้ำมันไม่ต้องให้สุกมากไปนะครับเพราะว่ากุ้งวันนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยสดมากครับกินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบได้นะครับพอน้องเป็นสีส้มสวยงามแล้วนะครับก็ค่อยๆดึงน้องออกมาจากกระทะนะครับ กุ้งมังกรตัวนี้เนี่ยผมจะกินกับสุกี้ผัดแห้งนะครับเริ่มจากการตั้งกระทะจนน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไปครับตามด้วยหมูสามชั้นผัดคลุกเคล้าจนหมูเริ่มสุกก็ใส่ไข่ลงไปครับตามด้วยผักต่างๆก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับวันนี้ผมจะใส่เป็นผักกาดขาวแครอทขึ้นช่ายผักบุ้งข้าวโพดอ่อนแล้วก็เห็ดเข็มทองครับผมจากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นตามลงไปครับผัดต่อเรื่อยๆจนผักเริ่มสลดนะครับและวัตถุดิบหลักที่ขาดไปได้สำหรับเมนูนี้นะครับนั่นก็คือน้ำจิ้มสุกี้ครับผมคลิปนี้ผมจะใช้เป็นน้ำจิ้มสุกี้น้องใหม่ตราเทศไทยนะครับเข้มข้นถึงเครื่องเทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับตัวนี้บอกเลยฮะเขามีทั้งหมดสองรสชาตินะครับเป็นรสกลมกล่อมกับรสเข้มข้นจัดจ้านครับผมตอนผัดสุกี้ในกระทะเนี่ยผมจะใช้เป็นรสกลมกล่อมลงไปก่อนครับราดตามชอบเลยครับชอบเข้มมากเข้มน้อย สีสันจัดจ้านกลิ่นหอมเครื่องเทศเน้นๆครับอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยตอนนี้แล้วก็ผัดต่อจนทุกอย่างนั้นเข้ากันครับผมกลิ่นหอมมากโอเคตอนนี้สุกี้แห้งเรียบร้อยครับแต่ผมจะเทใส่จานไว้ก่อนนะครับ จากนั้นผมจะเอาเนื้อกุ้งมังกรที่ทอดไว้เนี่ยนะครับมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ครับผมโอ้โหอารมณ์เหมือนแล่ซาซิมิกุ้งมังกรตัวเนี้ย โคตรสดเขาบอกเลยโอ้โหดูหัวนี่ฉ่ำๆนะครับทุกคนหัวเนี่ยจะไม่ค่อยสุกนะแต่กึ่งสุกกึ่งดิบมีมันด้วยหัวมังกรตัวนี้เอาไว้คว้านกินกับสุกี้ครับบอกเลยโคตรอร่อยเรียบร้อยครับแต่ผมจะเอาเนื้อกุ้งมังกรเนี่ยมาเรียงบนสุกี้แบบนี้ครับโอ้โหใส่ไปเลยครับผมตามด้วยหัวกุ้งมังกรครับวางลงไปแบบนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับผัดสุกี้แห้งราชันกุ้งมังกรยักษ์ครับผมโอ้โหดูดิใหญ่มากเดี๋ยวก่อนครับยังไม่เสร็จนะครับใครที่ชอบกินสุกี้ข้นๆแบบผมนะครับเดี๋ยวผมจะราดต่อด้วยน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยรสจัดจ้านนะครับผมแบบนี้ตัวนี้เลยเครื่องแน่นครบรสจัดเต็มถึงสามเท่าครับผมเข้มข้นเผ็ดจัดจ้านแบบพริกกะเหรี่ยงตัวนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับบอกเลยสุดยอดและอย่างหนึ่งนะครับผมน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยเนี่ยเขาคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูงสนับสนุนวัตถุดิบไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมไม่เจือสีไม่ใส่ผงชูรสอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีกลูเตนครับผมไปหาซื้อกันได้นะครับตามร้านค้าทั่วประเทศ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปทั้งบิ๊กซีโลตัสกูเม่มาร์เก็ตท็อปฟู้ดแลนด์ ซี เจ หรือช่องทางออนไลน์ก็มีนะครับทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นออนไลน์ Lazada Shopee มีหมดทุกอย่างนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แฟนเพจของน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยไว้ด้วยนะครับเพื่อพบกับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะครับผมของทางน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยครับผมนะสุดยอดมากเคล็ดลับความอร่อยจากเชฟมืออาชีพนะครับนี่เห็นไหมผมขอกินเลยดีกว่า เดี๋ยวกุ้งมังกรฉ่ำมาก ด้วย โอ้ น้ำจิ้มสุกี้จัดจ้านใครที่ชอบกลิ่นหอมของพริกกะเหรี่ยงนะ ต้องดูครับตัวนี้ เผ็ดมาก ขอราดเพิ่มหน่อย เข้มข้นจัดจ้านมากไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับอันนี้บอกเลยน้ำกุ้งมังกรเฮ้ยเอาไปกินแทนน้ำจิ้มซุกนี่เลยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะลวกจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้เทศไทย จะบอกว่า เนื้อกุ้งมังกรเวลากึ่งสุกกึ่งดิบอะเนื้อข้างในอะมันจะเหมือนเนื้อเนื้อหอยเชลล์โอตาเตะเลยนะมันกรึบมากกรึบกรอบยิ่งสดๆยิ่งอร่อยบอกเลย เนื้อของกุ้งคำๆ นี่ เอาอย่างนี้เออ น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยครับ ต้องมารู้จัดจานเท่านั้นนะ นี่น้ำจิ้มกินกับของซีฟู้ดเนี้ยเด็ดครับผมในดู อืม เด็ดกินต่อไม่ไหวแล้วครับแน่นมาก ใส่วุ้นเส้นไปเยอะเกิน ทั้งผักวุ้นเส้นนะ เก็บไปกินมื้อต่อไป สุดยอดครับผมน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยนะครับอร่อยหอมถึงเครื่องเทศไทยแท้ๆนะครับผม อยากซื้อกันได้สุดยอดจริง เด็ดครับผม ใส่พริกกะเหรี่ยงซะเยอะเลย เอาซะหมดขวดเลยนะ โอ้แซ่บมาครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ